อัปเดตข่าวของนักร้องขวัญใจเตยดีกว่าใช่ไหม
อาจารย์นะฮะหนุ่ม GunNapatr ครับเขาก็ควงแฟนคลับนะฮะไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดครับกันที่โรงพยาบาลราชวิถีฮะ
ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 24 ปีของหนุ่ม GunNapatr โดยการชวนแฟนคลับพร้อมครอบครัว มาร่วมทำบุญบริจาคของใช้จำเป็นให้กับผู้ป่วยอายุรกรรมชายโรงพยาบาลราชวิถี พร้อมทั้งยังบริจาคเงินสดอีก 100,000 บาทด้วย โดยหนุ่มกันเผยว่าปีนี้ไม่ได้ซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเอง แต่ได้มอบเช็คเงินสดตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเขามาตลอดทำเอาคุณแม่วันนาเป็นปลื้มที่ลูกชายมีความกตัญญูพร้อมเอ่ยปากว่าถึงลูกชายจะโตแล้ว แต่คนเป็นแม่ก็ยังอดห่วงไม่ได้ค่ะ
ก็ห่วงทุกเรื่องนะคะความเป็นแม่นะคะพ่อแม่ก็ห่วงลูกทุกเรื่องนะทุกอย่างอยากให้คิดดีทำดีนะคะแค่นี้ก็ถือว่าเนี่ยก็ให้รักแฟนคลับรัก และ
รัก
ให้
แฟน
ไม่ใช่ยังไม่มีนะยังไม่มีนะคะ
ยังไม่มีแฟน นี่
อยากให้มีเพื่อนก่อนนะคะเรื่องแฟนเอาไว้
ไม่เพื่อนกันมีตลอดอยู่แล้วครับ
ใช่ไม่ยังต้องมีก่อนแฟน ยังใช้เวลาอีกนานนะคะนะ
นี่
หนุ่มกันยังบอกอีกว่าอยากปรับนิสัยลดความใจร้อนลง ส่วนเรื่องเรียนในเทอมหน้าก็ตั้งใจจะเก็บทุกหน่วยกิตในการเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ปี 5 มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้จบทันรับพระราชทานปริญญาบัตรปีหน้าค่ะ
เรียนหนักมากครับก็ลงไว้ทั้งหมด7ตัวเทอมนี้นะครับผมก็เรียนวันจันทร์ถึงศุกร์เลยทุกวันเลยครับแล้วก็เวลาว่างหลังเสาร์อาทิตย์หรือว่า หลังเลิกเรียนก็อาจจะมีรับงานอีเวนต์บ้าง
9Entertain ก็ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มกันด้วยอีกแรงค่ะ
ก็ต้องขอ happy birthday หนุ่มกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เรียนจบไวๆด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผม